สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จากรายการเต็มร้อยเราพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันที่สองเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับณขณะนี้เราอยู่ที่นาของน้องอ่วมเจ้าเก่าเจ้าเดิมวันนี้เราได้มาทำการถ่ายทำสำหรับแปลงนี้ก็จะอยู่ที่เจ้าเจ็ด
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็อยู่ใกล้ๆวัดนะฮะ เอาละเที่ยวนี้น้องอ่วมได้ลงข้าวพันธุ์
ชิโต้ครับ
ซิโต้ห้าหนึ่งนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็พูดง่ายๆว่าเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายกำหนดเกี่ยวก็คือ
วันที่ห้าครับ
วันที่ห้าวันที่ห้าก็เหลืออีกประมาณ สองสาม วัน
ครับ
นะครับ
สามวันครับ
สามวันนะฮะ ตอนนี้ท่านผู้ชมลองดูรวงนะครับซึ่งค่อนข้างจะหนาแน่นนะฮะ และที่สำคัญคือเป็นสีทองนะครับเต็มทุกเม็ดซูมเข้ามาใกล้ๆนะฮะ ถามจริงน้องโอมต้นทุน หายไปเยอะไหมฮะ
หายไปเยอะครับ ประหยัดไปเยอะเลยครับ
เกินครึ่งไหมฮะ
เกินครับ
เกินนะยืนยันนะ
ครับ
ปกติของเรานาผืนนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
พื้นนี้ทั้งหมดสามสิบไร่ครับ
สามสิบไร่เนี่ยปกติเราเคยใช้ทุนอยู่เท่าไหร่
สามสิบไร่ใช้ทุนอยู่แสนฝ่าครับ
แสนกว่า
ครับ
แสดงว่าวันนี้เหลือประมาณห้าหมื่น
ครับประมาณห้าหมื่น
ประมาณห้าหมื่นเนาะ
ใช่ครับ
โอเคก็เอาเป็นว่าวันนี้เราถูกออกแบบมาเพื่อต้องการลดต้นทุนให้กับเกษตรกรเพราะฉะนั้น สำหรับท่านใดที่ขัดใจหรือไม่มั่นใจ ให้เชื่อนะครับเพราะเราการันตีรับรองผลภายในเจ็ดวันถ้าฉีดแล้วไม่ดีคืนเงินนะครับ เดี๋ยวอวมเก็บใบช่างไว้ด้วยเนาะ
ครับ